ดิฉันไม่คิดเลยนะคะว่าสสพรรคฝ่ายค้านจะไม่มีสามัญสำนึกขนาดนี้พ่อเขาไม่ได้ตายลูกเขาไม่ได้ตายพ่อเขาไม่ได้โดนยิงตายในเหตุการณ์ที่การเมืองในเหตุการณ์ทางการเมืองเหมือนดิฉันและอีก90กว่าศพที่อยู่นอกสภาแห่งนี้ ดิฉันขอเป็นคนเดียวในสภาแห่งนี้ ท่าน ประธานสมศักดิ์ท่านรองประธานเจริญท่านรองประธานวิสุทธิ์ไม่ใช่ผู้สูญเสียประธาน กรรมาธิการร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมไม่ใช่ผู้สูญเสียกรรมาธิการเสียงข้างมากไม่ใช่ผู้สูญเสียกรรมาธิการเสียงข้างน้อยไม่ใช่ผู้สูญเสียและสสพรรคฝ่ายค้านที่ตอนนี้อยากจะออกมาปกป้องเสื้อแดงกันนักก็ไม่ใช่ผู้สูญเสียสสที่นั่งอยู่ในสภาแห่งนี้อีก490กว่าคนก็ไม่ใช่ผู้สูญเสียมีดิฉันคนเดียวที่อยู่ในสภาแห่งนี้ที่เป็นผู้สูญเสียที่แท้จริง ท่านโห่กันดิฉันถามหน่อยค่ะพ่อท่านถูกยิงตายหรือเปล่า
แกนนำจะขึ้นเวที8 นาฬิกาเอาเลือดหยดแรกออกมาทาแผ่นดิน
มึงหมดความชอบธรรมแล้วมึงต้องยอมแพ้ประชาชนเขาไอ้เหี้ยยุบสภาไปแม่งทุกอย่างจบ
มาใช้ชีวิตอยู่กับคุณพ่อเยอะๆก็คือหลังจากที่คุณแม่เสียก็คือจะเป็นแบบช่วง 5-6 ปีก่อนที่คุณพ่อจะเสียชีวิตอะค่ะโดยเฉพาะคุณแม่เสียก่อนคุณพ่อประมาณ6 ปีก็จะใช้ชีวิตอยู่กับคุณพ่อมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าคุณพ่อถึงแม้ว่าคุณพ่อจะส่งไปเรียนต่างประเทศแต่ว่าคุณพ่อก็จะคอยบินไปหาตลอดอะไรเงี้ยแล้วยิ่งกลับมามันก็พอเราไม่มีคุณแม่เราใช่ป่ะคะเราก็จะเลือกที่จะคุยกับคุณพ่อเวลามีอะไรเราก็จะแบบโทรหากันคือเราอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านด้วยกันตลอดเวลาแต่ว่าเราจะใช้โทรศัพท์ในการที่จะสื่อสารหากันอะไรเงี้ยก็เราจะคอยยกหูหากันว่าเราให้เช็คว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งรับโทรศัพท์แปลว่าอ๋อโอเคยังมีชีวิตอยู่ในวันนี้
แล้วเด็กเนี่ยคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยไม่ให้ล้วนล้มเลยนะเอ้ยไม่ให้โล่ล้มเลยนะ ถึงก็คว้าจับล่วงแล้วก็อีกสองคนก็มา
เสแดงคะ หนูขอจับมือหนูได้ไหมคะ หนูชอบมากเลยหนูเสื้อแดงนะ สู้นะคะ
เมื่อวานไม่ได้ไอ้สองอยู่กันสองคนก็แย่เนี่ยมัน
คือสำหรับเดียเนี่ยคุณพ่อจะเป็นคนที่มีแบบลูกน้องเยอะแล้วเราเดียเห็นแบบ สิ่งที่เขาทำในแต่ละวันคือแบบทำยังไงในการที่จะดูแลลูกน้องให้มีชีวิตดีอะ คือรวมถึงตัวเขาเองด้วยนะคือตัวเขาในด้านของการทำงานไม่ว่าจะในด้านของการทหารแล้วก็ทางการเมืองเนี่ยแน่นอนว่าเขาก็ต้องสร้างเนื้อสร้างตัวเขาในการที่จะทำให้เขาได้เลื่อนยศหรือว่าได้ไปอยู่ในตำแหน่งที่เขาต้องการรวมถึงในทางการเมืองที่เขาต้องปูพื้นฐานหลังจากที่เขาเกษียณแล้วเพราะว่าคุณพ่อเป็นคนค่อนข้างที่จะวางพื้นฐานเขาเรียกอะไรวางอนาคตของตัวเองแล้วเขาก็มองว่าการเมืองเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาชอบแล้วเขาก็ต้องปูอนาคตทางการเมืองของเขาเขาก็เลยทำพรรคขัตติยธรรมขึ้นมานะตอนนั้นใช่ไหมคะแล้วมันประกอบกับไอ้ช่วงที่การที่เขาช่วงที่เขาจะกำลังจะสร้างพรรคการเมืองมามันมีม็อบเสื้อแดงพี่อะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เขาได้เข้าไปมีส่วนร่วมในทางการเมืองกับมวลชนเสื้อแดง ตอนนั้นคุณพ่อตอนแรกก็ยังไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับม็อบเสื้อแดงเยอะก็คือเพิ่งจะมามีช่วงที่เหมือนคุณพ่อทำพรรคและตรงนั้นเดียวว่าอาจจะได้ไปคลุกคลีกับในเรื่องทางการเมืองมากขึ้นแล้วคุณพ่อก็อาจจะได้มีความคิดหรือคิดอะไรได้แล้วคิดว่าตัวเองอย่างที่บอกว่าควรจะต้องสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือมวลชนในส่วนของเสื้อแดง แต่ว่าถ้าเกิดเข้าไปฝังตัวอยู่จริงๆเลยที่ไปกินนอนในม็อบอะเดียวว่าน่าจะเป็นช่วงแบบมกรากุมภาปี53เพราะว่าณตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อโดนหมายจับแล้ว หนึ่งในผู้ก่อการร้าย ตอนนั้น ณตอนนั้นเนี่ยมันก็มีข่าวว่าตัว พลเอกร่มเกล้าเองเนี่ย เขาเรียกอะไรอะเหมือนโดนจากฝั่งตรงข้ามก็คือฝั่งทางม็อบเสื้อแดงแล้ว ตัวคุณพ่อเองมันก็มีข่าวว่าเป็นผู้ต้องสงสัยในนั้นที่ก่อเหตุแต่ณวันนั้นน่ะเด็กคุยกับคุณพ่อทั้งวันเรียนรู้ว่าคุณพ่อไม่ได้อยู่ในจุดนั้น เพราะฉะนั้นน่ะ เรารู้กับตัวเองมาก่อนว่าไม่ใช่พ่อเราไม่ใช่พ่อเรา แต่ถามว่าการตายของคุณพ่อจะเกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์นั้นไหมเดี๋ยวไม่ทราบ ในม็อบอะคนที่เขาเข้ามาอยู่อะเขาก็คือตาสีตาสาชาวบ้านที่มาจากต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่ยืนตรงข้ามเขาคือทหารใช่ไหมคือเจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่รัฐมีอะไรมีอาวุธมีสามารถที่จะเข้ามาสลายการชุมนุม เข้าสลายกลุ่มคนที่ออกมาเรียกร้องได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นกลุ่มคนเรียกร้องทำอะไรได้ก็คือต้องฝึกตัวเองเพื่อป้องกันตัวเองหากมีเหตุในการสลายการชุมนุมในเมื่อเราเสียสละตัวเองในการที่จะมาเรียกร้องประชาธิปไตยแล้วอะ แต่เรามาแบบมือเปล่าแล้วเราจะไม่มีอะไรเลยในการที่จะช่วยเหลือเพื่อนตัวเราเองหรือเพื่อนที่มากับเรา มันก็ไม่ใช่เดี๋ยวว่าคุณพ่อคงมองเห็นช่องว่างในจุดนั้นแล้วก็รู้สึกว่าความสามารถของตัวเองสามารถที่จะ เอามาฝึกฝนหรือมาสอนให้คนที่อยู่ในม็อบสามารถที่อย่างน้อยก็มีวิชาติดตัวในการที่จะต่อสู้ อย่างคนคนนึงจะต่อสู้ได้กับเจ้าหน้าที่รัฐที่มีอาวุธเดี๋ยวว่าแค่นั้นเองถ้าถามว่าถ้าไม่มองย้อนไปไม่มีอะไรวะไม่มีแต่ไม้ไผ่ที่แบบเหลารายการที่เหมือนจะใช้เป็นแบบ กับอาวุธในการต่อสู้เป็นกระบองแล้วถ้าเกิดไปดูแล้วตอนนั้นมันก็จะมีแบบ แค่ฝึกซ้ายหันขวาหันหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเดี๋ยวว่าคุณพ่อมองว่าสิ่งพวกนี้มันเป็นการแบบปลุกใจ หรือทำเรียกขวัญและกำลังใจ ให้คนที่อยู่ในม็อบอยู่ได้แบบที่ไม่เสียขวัญน่ะเพราะว่าทุกคนแม่งรู้ว่ากำลังจะต้องเผชิญกับอะไรข้างหน้าแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับไอ้สิ่งที่อยู่ข้างหน้าที่มันกำลังจะเดินมาเมื่อไหร่แต่เราสู้เตรียมตัวให้พร้อม ฝึกวิชาให้พร้อมเตรียมขวัญและกำลังใจให้พร้อมเดี๋ยวว่าคุณพ่อมองในสิ่งนั้นแล้วคุณพ่อก็รู้สึกว่า คุณพ่อจะเรียกขวัญและกำลังใจให้คนเหล่านี้ได้และสิ่งที่เขาทำคืออะไรคือการที่เขา เดินอยู่ในม็อบทั้งวันน่ะเดินไปตามเต็นท์จังหวัดต่างๆกลุ่มต่างๆแล้วก็ไปทักทายและคือคนเหล่านั้นคือเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยแค่เสแดงมาก็สร้างขวัญและกำลังใจให้เขาเรียบร้อยแล้วอย่างที่บอกว่าพ่อไม่ได้ไปต้องการเป็นแกนนำเว้ยแต่พ่อแค่ต้องการแบบ ฝึกฝนให้ทุกคนสามารถป้องกันตัวเองได้แล้วก็สามารถคิดว่าเรียกขวัญและกำลังใจให้แต่ละคนได้แค่นั้นเลยคือสิ่งที่พ่อต้องการ
โดยเหตุการณ์นี้นะคะได้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณ 19 นาฬิกาของเมื่อคืนค่ะพลตรีขัตติยะสวัสดิผลหรือเสแดงผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกถูกกระสุนยิงจากระยะไกลเข้าที่ศีรษะขณะให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวต่างประเทศที่บริเวณแยกวังแดงด้านข้างสวนลุมพินีจนล้มฟุบลงไปนะคะ
ตอนที่ลูกน้องพ่อโทรมาบอกว่าคุณเดียครับนายถูกยิงเนี่ยเรายังคิดเลยว่าคุณพ่อโดนลูกหลงจากการสลายการชุมนุมเพราะตอนนั้นนะมันมีข่าวมาแล้วว่าทหารจะกระชับพื้นที่แล้วก็จะเริ่มเข้าสลายการชุมนุมแล้วอะไรเงี้ยจะมีการยิงการอะไรอะเรายังคิดเลยว่าเดียถามคนที่เราเลยว่าคุณพ่อโดนยิงที่แขนหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะจนกระทั่งบอกว่าผมไม่รู้เลยค่ะว่านายโดนยิงที่ไหนเดี๋ยวผมโทรกลับมาแล้วจนกระทั่งแบบโทรกลับมาบอกทีว่านายโดนยิงที่หัว เราก็เลยรู้สึกว่าการโดนยิงที่หัวมันคือการตั้งใจยิง แล้วก็ปรากฏว่ามันมีพ่อเราแค่คนเดียว ที่โดนนะตอนนั้นนะคือคนอื่นมันไม่ได้มีการสลายการชุมนุมเราก็เลยแบบ อ๋อโอเค ไม่คิดว่าจะมีวันนี้อะไรเงี้ยไม่คิดว่าเขาจะทำเพื่ออะไรทำไมต้องเป็นพ่ออะไรเงี้ย ระหว่างที่นั่งมอเตอร์ไซค์จากที่ทำงานตัวเองที่อโศกอะไปโรงพยาบาลหัวเฉียวอะตอนนั้นคิดตลอดทางเลยว่าเป็นแผนพ่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือพ่ออยากออกจากม็อบแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณพ่ออยู่ในม็อบพอหมายจับใช่ไหมตอนนั้นยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณพ่อจะไปที่โรงพยาบาลอะไร เพราะว่าจนกระทั่งเขาโทรมาบอกว่านายกำลังไปหัวเฉียวนะคะคุณเดียเราก็เรียกวินมอเตอร์ไซค์ไปแล้วคือระหว่างทางอะมันเป็นภาพที่ถนนเพชรบุรีอะมันถูกปิดแบบมันถูกกระชับพื้นที่หมดแล้วคือทหารนะเริ่มคุมพื้นที่ตลอดทางเริ่มมีการเอากรวยมากั้นมันเหมือนในหนังเลยนะแล้วพอไปถึงก็คือคนแบบ เยอะมากลุมอยู่หน้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ตื่นแบบแล้วคุณพ่ออยู่ห้องฉุกเฉินเราเข้าไปแล้วก็เจอสภาพคุณพ่อแล้วก็ถึงจะยอมรับว่านั่นคือเรื่องจริง ก็คือแบบพันแบบเหมือนผ้าก๊อซอะพันรอบศีรษะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังไม่รู้ทำไงกับคุณพ่อเพราะว่าหัวเฉียวบอกว่าเครื่องมือไม่พร้อมถ้าเกิดทิ้งไว้หัวเฉียวก็คือให้คุณพ่อค่อยๆให้คุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วโชคดีว่ามีผู้ใหญ่ ที่มีบุญคุณมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกว่าทางวชิระพยาบาลพร้อม ทางนั้นเตรียมไว้แล้วให้ย้ายไป ก็คือแต่ระหว่างทาง จากหัวเฉียวไปวชิระคือความเสี่ยงสูงสุดว่าคุณพ่อจะเสียชีวิตระหว่างทางไหมอะไรเงี้ยก็ถึงวันนั้นก็คือแบบ5 ทุ่มอะ5 ทุ่ม5 ทุ่มที่เราย้ายจากหัวเฉียวไปวชิระแล้วพอถึงวชิระคุณพ่อเข้าห้องผ่าตัดเลยออกมาที่ตี 3แต่ตอนนั้นอ่ะเราแบบเดียคิดอย่างเดียวว่าไม่ว่าคุณพ่อจะรอดมาในสภาพไหน แบบ หนูพร้อมดูแลเข้าใจป่ะแบบ พร้อมดูแลจริงๆแบบรอดให้มาอยู่ด้วยกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยแบบ ยังไม่มีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เลี้ยงกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยรู้สึกว่าแบบ รอดนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะนอนเป็นเจ้าชายนิทราหรือว่าอะไรแบบ หนูดูแลได้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่สุดท้ายแล้วแบบ เขาก็แบบ เขาคงไม่อยากอยู่ให้เป็นแบบภาระหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะเขาก็แล้วเขาก็สุดท้ายเขาก็อยู่ได้4 วันแล้วเหมือนกับก็ค่อนข้างไปอวัยวะมันค่อนข้างไปทีละอย่างอะแบบ ไตวายอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็คือแบบ เช้าวันที่17 9 โมงอะไรเงี้ยก็หัวใจหยุดเต้นเด็กกับพี่เก๋ก็แบบ ปั๊มยังไงก็ปั๊มคือแบบ อยากให้อยู่ไม่ได้อยากให้เสียอะไรเงี้ยปั๊มแล้วก็แบบปั๊มแล้วก็แบบปั๊มอยู่หลายนาทีเหมือนกันค่ะแล้วก็ไม่อยู่ก็ไป
ใช้เวลา4 วันสุดท้ายคุยอะไรกับพ่อบ้าง
ก็ คุยก็คือพยายามไปนั่งคุยกับเขาคือไปอยู่กับเขาอะค่ะตัวพี่เก๋อะจะอยู่เนาะมากหน่อยเพราะว่าพี่เก๋เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยได้อยู่กับคุณพ่อไงเพราะฉะนั้นเขาอยากอยู่ข้างคุณพ่อแล้วก็คือด้วยช่วงนั้นแบบ คนมาเยี่ยมเยอะมากอะเดียก็ต้องเหมือนแบบคอยรับแขกอยู่ข้างนอกที่เหมือนแบบมาเยี่ยมคุณพ่อคือเขาไม่ได้เข้าไปเยี่ยมคุณพ่อที่ห้อง ICU นะแต่ว่าคือแค่เขาได้มาอยู่ข้างหน้าห้อง ICU ได้แบบได้มาเซ็นได้รู้สึกว่าเขาได้มาเยี่ยมเสแดงที่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยคือแค่นี้เขาก็แบบรู้สึกโอเคแล้วอะไรเงี้ย ก็อย่างน้อยเดียวว่ามันก็คงเป็น4 วันที่ได้ให้โอกาสให้คนมาแบบ มาเยี่ยมมาลาอะไรเงี้ย คุณพ่อเสีย 9:20 อะไรเงี้ยแล้วก็อยู่จนจัดการเรื่องชันสูตรจนถึงเย็น เชื่อไหมว่าแบบเสื้อแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบคนที่เขานับถือคุณพ่อมาเกาะรั้วตรงห้องชันสูตรของวชิระอะกันแบบเยอะมากอะมาตะโกนแล้วก็เหมือนแบบรอรับคุณพ่ออะไรเงี้ยแบบ รอรับอะแล้วระหว่างทางจากวชิระพยาบาลไปวัดโสมอะ ตลอดทางเลยนะคือมีคนรอรับแบบอยู่ข้างทางอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้ว่ารถตู้ที่จะแบบขนคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยร่างคุณพ่อไปที่วัดอาจจะต้องผ่านทางนี้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบทุกคนแล้วระหว่างที่เรานั่งไปวัดเดียนั่งไปกับพี่เก๋บนรถใช่ป่ะ ทุกคนก็จะแบบเสธแดงเสธแดงอะไรเงี้ยแบบแบบตลอดทางแล้วก็แบบ เราอาจจะไม่ใช่แบบคนสำคัญอะไรอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ได้มีแบบตำรวจมานำรถเลยค่ะแต่ว่าแบบ เรามีแบบ ผู้คนที่แบบวินมอเตอร์ไซค์ตุ๊กๆหรืออะไรเงี้ยที่แบบมาแบบขับรถนำแล้วขับรถประกบรถตู้ร่างคุณพ่อแล้วก็แบบแล้วก็ข้างหลังอะไรเงี้ยที่เหมือนแบบไปเป็นขบวนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะวันนั้นคือแบบภาพนะวันนั้นแล้วตะโกนที่แบบเสธแดงเสธแดงแล้วพอไปถึงวัดอ่ะคนรอรับคุณพ่อแบบ เยอะมากถ้าเกิดไปดูข่าวจะแบบคนรอรับเยอะมากแล้วก็ตะโกนแบบเสธแดงเสธแดงเสธแดงอะไรอย่างเงี้ยแบบทุกคนแบบร้องไห้ทุกคนอะไรคือเราแบบ มันไม่ใช่แค่เรา มันไม่ใช่แค่ครอบครัวเราอะไรเงี้ยที่รู้สึกถึงความสูญเสียแต่ว่ามันคือทุกคนแล้วเรารู้สึกว่าแบบการเสียของคุณพ่อมันมีค่าค่ะ
เสแดงมีทางออกให้กับตัวเองอย่างไรบ้างคะเพราะตอนนี้ก็แบบเหมือนถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อการร้ายแล้วก็จะโดนปลดยศ
ชาติและประชาชนสำคัญกว่าตัวเอง ไม่ต้องพูดถึง
Say that nation
Nation and population important to me is myself no problem. I think that next time I can dead in ราชประสงค์